สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเรื่อง 3 เรื่องที่คุณควรเสียเวลาอ่าน เรื่องที่ 1 คุณค่า จากวรรณกรรมสามก๊ก ขงเบ้งไม่เคยถามเล่าปี่ว่าทำไมลูกเกาทัณฑ์ของเราจึงมีน้อย กวนอูไม่เคยถามเล่าปี่ว่าทำไมทหารของเรามีน้อย เตียวหุยไม่เคยถามเล่าปี่ว่าเมื่อข้าศึกมาประชิดพวกเราควรทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้จึงเกิดเรือฟางยืมเกาทัณฑ์ ฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพล และศึกสะพานเตียงปันเกี้ยว หากทุกอย่างเตรียมไว้ให้คุณอย่างพร้อมเพรียง คุณค่าของคุณจะอยู่ตรงไหนของประวัติศาสตร์จริงไหมคะ เรื่องที่2 เพื่อนร่วมทาง จากวรรณกรรมเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนนะคะ พระถังซัมจั๋งพบซุนหงอคุง ม้ามังกร ตือโป๊ยก่าย และซัวเจ๋ง ในขณะที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังชมพูทวีป อย่ารอให้คนร่วมทางมาพร้อมแล้วค่อยออกเดินทาง เพราะบุคคลเหล่านี้คุณจะได้พบเจอพวกเขาระหว่างทาง หากคุณไม่เริ่มต้นก้าวเดิน คุณจะได้พบเจอกับผู้คนเหล่านี้ได้อย่างไร ลงมือทำไปเถอะ อย่าจะประวิงเวลาไปยายคะ เรื่องที่3 คู่ต่อสู้ สิงโตพบเจอหมาบ้าตัวหนึ่ง มันเห็นมันจึงรีบหลบหมาบ้าตัวนั้น ลูกสิงโตพอเห็นพ่อสิงโตทำเช่นนั้น มันรู้สึกผิดหวังในตัวของพ่อสิงโตมาก ลูกสิงโตกล่าว พ่อครับ พ่อกล้าต่อกรกับเสือและชีต้า แต่วันนี้ทำไมพ่อกลับตบหมาบ้าธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ผมล่ะขายหน้าแทนพ่อจริงๆ พ่อสิงโตจึงเอ่ยกับลูกว่า ลูกเอ๋ย กัดกับหมาบ้าชนะมันน่าภูมิใจนักหรือ ลูกสิงโตส่ายหัว พ่อสิงโตกล่าว หากโดนหมาบ้ากัดเสียหายไหม ลูกสิงโตพยักหน้า พ่อสิงโตกล่าว ในเมื่อมันไม่คุ้มค่า เราจะเผชิญหน้ากับหมาบ้าให้เปลืองแรงเปลืองใจไปทำไมล่ะ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เพราะใครๆก็คู่ควร เพราะไม่ใช่ใครๆก็คู่ควรเป็นคู่ต่อสู้ของเรา ยิ้มแล้วเดินจากไปดีกว่าปล่อยให้มันกัดเอา เพราะคนที่จะพร้อมกัดกับหมาบ้ามีอยู่ถมเถไป คุณว่าจริงไหม เพราะไปรษณีย์ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี จึงมีบริษัทขนส่งเอกชนเกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เพราะสถานที่จ่ายบิลมันไกล เดินทาง ไปจ่ายมันก็ไม่คุ้ม จึงมีเคาน์เตอร์เซอร์วิสเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด เพราะโทรศัพท์โทรแล้วต้องจ่ายตังค์ จึงเกิดมีไลน์มีเฟซบุ๊กเกิดขึ้น ให้โทรฟรี happy กันไปมากมาย หากวันนี้คุณเอาแต่ปรักปรำกล่าวโทษ ไม่ยอมลงมือทำ ทำตัวเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ความสำเร็จนั้นก็จะตกเป็นของคนอื่น ถ้าคุณไม่ทำ คนอื่นย่อมทำแทน แล้วจะไปโทษคนอื่นทำไม เมื่อคุณไม่ยอมก้าวหน้า ก็อย่าโทษคนอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ